สวัสดีทุกคนครับ เช้าวันอาทิตย์ วันนี้ก็เอามาวิ่งแบบ10 โล สบายๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมต้องเตรียม ฟิตร่างกายนะครับ สำหรับไปเดือนตุลา กับงานการมินฮาร์ฟมาราธอนนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาคุยกันเรื่อง ตารางซ้อม ของผมเนี่ย เนื้อหาในคลิปนี้ ต้องบอกว่า ใครที่เพิ่งเริ่มหัดวิ่ง แล้วอยากจะวิ่ง5 โล 10 โล หรือ ไกลกว่านั้น แต่สุดทางที่ฮาร์ฟมาราธอนนะ ดูผมเลย ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มกลับมาปูพื้นฐานร่างกายใหม่แล้วนะครับด้วยการวิ่งแบบ5 โล 10 โลเงี้ยครับแต่ว่า ใช้เพจที่ เพจเต่าแล้วกัน นะครับแต่ว่าพยายามจะคุมหัวใจให้อยู่ประมาณ145ไม่เกินโซน3นะครับ ก็ ไม่ได้ซ้อมแบบนี้มานานแล้ว ตอนนี้ก็มีงานใกล้สุดนะงานวิ่งใกล้สุดที่เราลงไว้เนี่ยก็คือตัวการมินรันนะครับในระยะฮาร์ฟมาราธอน ซึ่งจะจัดในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลา เราเหลือเวลาเต็มที่ก็คือ เดือนกันยาทั้งเดือนนะครับ4 สัปดาห์ เราก็อีก3 สัปดาห์ของเดือนตุลาในการซ้อมบวกวันนี้ก็คร่าวๆประมาณ8 สัปดาห์ ซึ่งก็คือผมต้องมีการ ไปวิ่ง20 โล นะครับในช่วง8 สัปดาห์เนี่ย1 ครั้งหรือมากกว่านั้น คลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่าถึงเรื่องการปรับพื้นฐาน ในการวิ่งของผมเองนะที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยก็คือ เราจะไม่วิ่งเร็วครับ ผมจะวิ่ง heart rate เฉลี่ยผมอยู่เนี่ยไม่เกิน150นะ150เนี่ยก็เรียกเป็นเพสเนี่ยคือประมาณ7 ครึ่งของผม นะประมาณ7 ครึ่งของผมเนี่ยผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆก่อนในช่วงแรกนะครับ ก็ วันธรรมดาเนี่ยก็จะวิ่งประมาณ5โล แต่ไม่ได้วิ่งทุกวันนะครับขึ้นอยู่กับ งานของผมว่าวันไหนกลับดึก หรือวันไหนเหนื่อยมากๆก็จะพัก แล้วก็จะมาวิ่งช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะ10-10เลย2วันถ้าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยวันไหน อากาศดีพอมีแรงก็จะขยับ มากกว่า10แต่อย่างที่บอก จะคุม heart rate อยู่ที่เท่านี้ก่อนในช่วงแรกนะครับในช่วงแบบ2สัปดาห์แรกอะไรเงี้ยครับ จะร้องทำไมอ่ะ วันนี้สิมา จะเข้าบ้านเหรอ แมวใครเนี่ย หลังจากที่ซ้อมปรับพื้นฐานเรียบร้อยแล้วนะก็ วันไหนเนี่ยอยากจะวิ่งเร็วนะครับ ก็จะพยายามนะใช้คำว่าพยายามแต่ว่าไม่ได้อยู่ในตารางที่ต้องวิ่งเร็วอยู่แล้ว ก็จะลอง speed work บ้างนะครับ speed work ผมเนี่ยหลักการง่ายๆคือ pace ที่เค้นผมสุดนะก็อยู่ประมาณ630ถึง645ช่วงนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะวิ่งได้เต็มที่แบบประมาณ5โลกว่าๆแต่จริงๆแล้วผมเนี่ยจะเน้นที่การเก็บระยะซะมากกว่า ก็คือผมสาย endurance เนาะสายฝึกความอดทน ไม่ได้เป็นสาย speed มากเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครติดตามแฟนเพจผมมาเยอะเนี่ยก็จะเห็นว่าผมจะวิ่งเก็บระยะอย่างเดียวโดยที่ผมค่อนข้างที่จะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของเวลา นะอันนี้จุดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าผมวิ่งเนี่ย pace 7 ครึ่ง 7:15เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยนะครับอันก็คือ pace ที่ผมรู้สึกว่าผมสบายๆของผม แล้วก็เราไปเพิ่มระยะ อย่างวันนี้วิ่ง10โลเนี่ยว่าสัปดาห์ถัดไปอาจจะวิ่งเป็น 13-14 โลก็ขึ้นอยู่กับรูทถนนแถวบ้านผมด้วยนะครับว่า ผมจะวิ่งเต็มที่เท่าไหร่ถ้าไม่ได้ออกไปสวนรถไฟอย่างเงี้ย ถ้าออกไปสวนรถไฟเนี่ยเราก็อาจจะเก็บระยะได้แบบ20โลสบายๆเลย ส่วนในเรื่องนึงหลายๆคนน่าจะมีคำถามกับผมนะครับว่าผมใส่รองเท้าอะไรซ้อมเป็นหลักนะคืองี้ การซ้อมคือการซ้อมถ้าวันไหนเราอยาก ซ้อมแบบ speed work เนี่ยรองเท้าเราอาจจะต้องหาแบบที่เบาๆหน่อยนะครับอย่างเช่นตัว Vaporfly หรือตัว Magic Speed คู่ล่าสุดของผมเนาะไปไง ใส่ Elite เลยไหมล่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะชอบใส่รองเท้าที่ค่อนข้างหนานุ่มแล้วก็มีน้ำหนักเพื่อที่จะ ปรับเรื่องของกล้ามเนื้อขาผมนะ Nimbus Invisible เนี่ยสองคู่นี้เนี่ยแน่นอนเลยผมใช้เป็นหลัก ในการซ้อมวิ่ง10โลหรืออะไรพวกนี้ครับอีกคู่หนึ่งคือตัว Skechers GOrun Max Load 6นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นคู่ที่ซ้อม Recovery ดีมากนะวันไหนคุณวิ่งอย่างผมเนี่ยวันเสาร์วิ่ง10โลไปแล้วเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยผม easy เลยถึงขั้น Recovery ร่างกายเลยนะครับเพราะนั้นผมจะชอบหยิบตัว Max Load 6 มาใช้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็ support เท้าผมดีมาก ในบางวันเนี่ยคุณอาจจะอยากซ้อมทำความเร็ว ผมแนะนำนะว่าคุณยัดใส่เข้าไปในตาราง เพราะว่ามันคือ1คือเรื่องของกำลังใจ มันจะเป็นการทดสอบสภาวะร่างกายของคุณว่าคุณสามารถอดทนในช่วงความเร็วที่คุณไม่ถนัดได้หรือเปล่านะคุณซ้อมไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะรู้เองครับว่าคำว่าความเร็วที่คุณถนัดกับความเร็วที่คุณวิ่ง easy easy เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ และทั้งหมดนี้ก็คือตารางซ้อมง่ายๆของผมนะครับในการที่จะใช้ในการซ้อมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมซ้อมไปถึงไหนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ